อ่าครับวันนี้วันเดย์สิบสิบสิบแปดใช่ไหมอ่าสิบแปดตุลาวันนี้มาเลยต้นยางเราเด็กก็ย้ำตัดอยู่อ่าบรรลือมั่งกับไปย้ำวันนี้ลงตัดกี่ที่เท่าไหร
วันนี้มาที่เสเรียว
ตีซี่เลยลงตีซี่ตอนนี้ก็ที่เก้าหยุดเจอมาแล้วเนาะ
นั่นเลย
อ่า ถึงหน้าบรรลือมั่งหน้ายาง
นายังไม่เป็นไม่เป็นเชื้อราไม่
ไม่เป็นเชื้อราเนาะ
ไม่ไม่มันไม่เปื่อยนะ
อ่าไม่เปื่อยเชื้อราเส้นดำไม่มี
ไม่มี
ถึงกาใบหลวงไหม
ใบใบก็ไม่รวง
แล้วส่วนเอิญเดี๋ยวเต้นไปตัด
ส่วน อ้วนส่วนเอิ้นนาดำมันเลยเลยก็ฮักแง่มันเลย
หน้าดำมันแล้ว
ใบหลวงมันเลยไม่เลือ
ใบหลวงมันแล้วเนาะแต่ว่าส่วนนี้คือ
ส่วนนี้ไม่
ไม่หลวง
ใบเขียวอยู่เลย มันเลยได้เลย
อ่า อ่าใช่พาราไว้เดือนละครั้ง
ได้ละกัน
น้ำยางก็ออก
น้ำยางก็ออกดี
ออกออกดีอยู่จ่อยปกติเนาะไม่ใช่ยาแหลงเนาะมันใจไม่ใช่ยาแหลงเนาะ
ไม่ ไม่
ประทับใจเรื่องอะไรมั่งต้นนี้แต่ใช่อันนี้
นี่เลยเพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมไม่ใช่เป็นพึ่งโลกัน
เราเพิ่งรู้กันเนาะ
ว่ามันเป็นอาหารเสริมมันไม่ใช่ยาเหร่ง
เออเออ แต่ว่าประทับใจคือตอนนี้ออกดี
ยายางออกดียางก็ไม่เจระก็ไม่มี
เชื้อรา เชื้อราไม่มี แต่เส้นดำไม่มีส่วนเอิญมี
ไม่มี นั่นเลยมันออกปกติของมัน
แต่ แล้วก็ส่วนเอิญก็คือใบหลวงเหมือนกัน
ไม่หลวง
อ่าเดี๋ยวส่วนนี้คือไม่หลวงต้นนี้ใช้มาประมาณสองปีเรื่ออะไร
เนาะ
อืมอืมอืม
ตัวนี้นั่นเนาะ
พันไหมบังพันเนาะ
ตัวนี้ย่อนี่แหละย่อย่อ
เออ ไว้ก็ไม่ล้นเนาะเออเอาเอากันนะได้ได้ขอบคุณมากเลยครับผม
เลยเสร็จก็ต้องแก้เป้ได้ซ้ำเลยว่าตอนแต่ว่ามาได้
ทำหน่อยว่าตอนออกแก่ช่องลอย
นั่นเลย แค่ช่องร้อน